คืนนรกสาป สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง คืนนรกสาป บทประพันธ์ของ อาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ แอวสาว คือประเพณีที่ยึดถือกันมาแต่โบราณกาลสืบทอดจนถึงปัจจุบัน ในหมู่บ้านชนบทที่ห่างไกลความศิวิไลและแสงสี เป็นระเบียบแห่งวัฒนธรรมระบบหนึ่งที่มีขั้นตอนและระเบียบแบบแผนที่ยึดถือกันมานมนาน โดยไม่มีการข้ามขั้นตอนโดยเด็ดขาด มีนิยามแห่งชนบทว่าไว้ หมู่บ้านเดียวเหมือนเคียวด้ามสั้น หมายถึงหนุ่มบ้านเดียวกันนั้น สาวๆมักจะไม่ให้ความสนใจเท่าใดนัก แต่กลับหันไปสนใจหนุ่มต่างบ้านมากกว่า ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ประการแรก หนุ่มบ้านเดียวกันรู้ไส้รู้พุงกันดี เสมือนเคียวที่ด้ามสั้น เวลาเกี่ยวข้าว มักจะโดนตนเองร่ำไป ประการที่สอง เมื่อยามสาวเจ้าพลาดพลั้งขึ้นมาแล้วล่ะก็ หนุ่มบ้านเดียวมักจะรู้อะไรอะไรดี ผิดกับหนุ่มต่างบ้านที่พอจะปิดบังและกล่อมแกล้มไปได้บ้าง เพราะฉะนั้นหนุ่มต่างบ้านต่างถิ่นจึงมีภาษีดีกว่า หนุ่มบ้านเดียวกัน มักเที่ยวสาวยามดึก ที่เป็นเช่นนี้ เพราะหนุ่มบ้านเดียวอยู่ใกล้และมีโอกาสมากกว่า จึงปล่อยให้หนุ่มต่างบ้านมาเที่ยวก่อน แต่ถ้าหนุ่มต่างบ้านมีความสามารถเพียงพอ ก็ให้คว้าสาวเจ้าไปครองได้เลย ไม่ว่ากัน นี่คือระบบประเพณีการแอ่วสาว ที่ยึดถือกันมานาน ถึงได้ไม่มีการชกต่อยแย่งชิงสาวในหมู่บ้าน และระหว่างหมู่บ้านกันเลย เพราะยึดถือระบบนี้กันมาช้านานแล้วนั่นเอง คืนนี้เป็นคืนแรมหนึ่งค่ำ แต่จันทรายังกระจายฟ้าอยู่เช่นเดิม เพียงแต่ไม่ใช่จันทร์สีเลือดเช่นคืนที่ผ่านมาเท่านั้น อนันต์ เวท และสมปอง หนุ่มแห่งบ้านดงมะไฟรีบกลับหมู่บ้านตนเอง หลังจากไปเที่ยวสาวที่บ้านเวียงหวาย หลังจากไปเที่ยวสาวที่บ้านเวียงหวาย หมู่บ้านที่อยู่ติดๆกัน เพราะทั้งสามเกิดท้องเสียขึ้นมาอย่างกระทันหัน เมื่อสามหนุ่มเดินผ่านศาลาปากทางเข้าหมู่บ้านดงมะไฟ ต้องชะงักนิดนึงเมื่อสายตาจับจ้องเรือนร่างของสาวสตรีเพศสามนางพอดิบพอดี แสงจันทร์ที่สาดส่องต้องเรือนร่างนั้นทำให้สามหนุ่มแห่งดงมะไฟใจระทึก เพราะสามนางกำลังอยู่ในวัยกำดัด มีส่วนสัตว์ที่เย้ายวนตา เสื้อผ้าของแต่ละนางนั้นบางเบาอย่างประหลาดมองเห็นทุกอย่างได้ถนัดชัดตา เฮ้ยนั่นสาวที่ไหนวะอยู่ที่ศาลานั่น เวทกระซิบกระซาบบอกกับเพื่อนเสียงรัว สมปองรีบเสริม เออจริงด้วยสวยๆทั้งนั้นเลยอู้แม่เจ้าโว้ยหยาดฟ้ามาดินเชียวละ แต่ดูแล้วไม่ใช่สาวบ้านเรานี่วะ ใช่ไม่ใช่ไม่สนละโว้ยแม่งหุ่นดีๆอย่างงี้จีบไว้ก่อนละกันวะ อนันต์พูดพร้อมกับถลานำหน้าเวทและสมปองเข้าไปยังศาลาพักร้อนปากทางเข้าหมู่บ้านตนเอง สาวหนึ่งขยับก้าวเข้ามาพร้อมทั้งโชว์สะดือบุ๋มน่ารักน่าชัง ปลายตาหยาดเยิ้มท้าทายเห็นได้ชัด
พี่นันจ๋าสายหยุดรอพี่ที่นี่ตั้งนานแล้วนะ พุทธซ้อนก็รอพี่เวทเหมือนกันจ้า อ่อนนุชก็รอพี่สมปองเช่นเดียวกันจ้า
สามสาวอันมีนามคล้องจองกันคือสายหยุดพุทธซ้อนและอ่อนนุช เอื้อนเอ่ยแอ่นละแน่นวยนาดเข้ามาดักหน้าสามหนุ่มไว้ ไร้อาการเคอะเขินใดๆที่เห็นได้ชัดพวกเธอออกอาการกระสันสวาทกันทุกคน เวทอนันต์และสมปอง มีสีหน้าประหลาดใจและชงงนิดๆที่สาวเจ้าทั้งสามรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของพวกตนครบถ้วน โดยที่พวกตนไม่เคยเห็นหน้าหรือรู้จักมักจีพวกหล่อนมาก่อนเลยร้ายไปกว่านั้นพวกเธอยังให้ท่าด้วย แต่ด้วยความที่เป็นหนุ่มวัยโคถึกคึกขนองจึงมองผ่านจุดนี้ไปเสีย ทั้งสามทำได้อย่างเดียวคือก้าวเข้าไปหาราวกับถูกสะกด เรือนร่างสควรทั้งสามซึ่งรูปร่างหน้าตาไม่ผิดเพี้ยนกันเลยราวกับพิมพ์ออกมาจากที่เดียวกันและอยู่ในเสื้อผ้าอาภรณ์เบาพริ้ว ไร้ชุดชั้นในใดๆทั้งบนและล่าง สวรรค์โปรดนางฟ้าเดินดินทั้งนั้น สามหนุ่มหลุดปากเป็นเสียงเดียว พร้อมผวาเข้าไปนัวเนียคนละคนตามที่หล่อนเรียก เวทกับสายหยุดพันตูอยู่ที่นั่งด้านซ้ายมือของศาลาอย่างเมามัน อนันต์กับพุทธซ้อนก็รัดฟัดเหวี่ยงกันบนพื้นศาลาที่พักอย่างถึงพริกถึงขิง สมปองกับอ่อนนุช คลุกเคล้าอย่างหนักหน่วงบนที่นั่งด้านขวามือของศาลาที่พักอย่างถึงอกถึงใจ ทั้งสามคู่เปลือยเปล่าร่อนจ้อน เสพสุขกันอย่างไม่อายฟ้าอายดิน ท่ามกลางแสงจันทราสาดส่องต้องเรือนร่างขาวโพลน ฝ่ายชายนั้นหนุ่มแน่น พละกำลังเหลือล้น จึงออกแรงกระแทกกระทั้นหนักหน่วง จนศาลาไม้หลังนั้นสั่นไหว ราวกับจะโค่นลงมาเสียให้ได้ ฝ่ายหญิงนั้นเล่าตอบสนองอารมณ์ใคร่ของฝ่ายชายอย่างเร่าร้อนรุนแรง ชนิดไม่มีถอยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะถูกกระแทกกระทั้นรุนแรงขนาดไหน ราวกับพวกหล่อนโหยหาและปรารถนาต่อสิ่งนี้มานานแสนนาน และราวกับว่าพวกหล่อนถูกปลุกเร้ากามารมณ์อย่างหนักหนาสาหัสมาก่อน จนหลุดปากเสียงระงม
โอ้ สมใจข้าเหลือเกิน
ภาษาและสำเนียงเพี้ยนจากหญิงทั่วไป ระบุชัดไม่ได้ว่ามาจากหมู่บ้านใดในแถบนี้ แต่ที่แน่ๆ พวกหล่อนคล้ายสะใจและสมใจในสิ่งที่กำลังเสพอยู่เป็นที่สุด สายหยุดจ๋า พี่มีความสุขเหลือเกิน เวทบอกเสียงกระเส่าและขยับไม่ยอมหยุด
ข้าก็เหมือนกัน สมใจยิ่งนัก เอ็งมอบความสุขให้แก่ข้ามากๆนะเวท ข้าต้องการมัน
เดี๋ยวก่อนสายหยุด ทำไมพูดเองข้ากับพี่เช่นนี้ ไม่เพราะเลยนะ ต้องเรียกพี่จ๊ะพี่จ๋าสิจ๊ะ เราจะได้มีความสุขกันมากๆ
เรียกยังไงไม่สำคัญ เอ็งให้ความสุขกับข้าเท่านั้น
จากนั้นสายหยุดก็เร่งเร้า จนเวททนต่อไปไม่ได้ ต้องผวาสุดตัว ตัวเกร็งหลุดปากเสียงดัง โอ้ย ทนไม่ไหวแล้วสายหยุดจ๋า ฝ่ายสาวลึกรับ รีบขยับตัวเต็มที่ เพื่อรับและดูดซับเอาความสุขจากฝ่ายชาย ชนิดที่ไม่ให้เหลือเหลือแม้แต่น้อย เวทตาค้าง ตัวเกร็งแน่ว และกระตุกยึกยักในที่สุด แล้วแน่นิ่งไป สายหยุดสมใจแล้ว คว้ากระชากผมเวทออกแรงเหวี่ยงนิดนึง ร่างของเวทหล่นลงพื้นดังหนักๆ จากนั้นสายหยุดก็ลุกขึ้นเดินหายไปกับความมืดของป่าระเมาะข้างหลังศาลานั่นเอง ฝ่ายอนันต์และพุทธซ้อนนั้นก็ไม่ผิดจากคู่ของสายหยุดและเวทเลย พุทธซ้อนเมื่ออิ่มเอมความสุขจากอนันต์แล้ว หล่อนก็ผลักเขาเบาๆ อนันต์ก็แผ่หราแน่นิ่งไม่ไหวติงไปอีกคน แล้วพุทธซ้อนก็เดินไปทางทิศเดียวกับสายหยุดหายลับไปในความมืดของรัตติกาล ทางด้านสมปองนั้นไม่ผิดกับเพื่อนทั้งสองเลย เขาโหมกระหน่ำทุ่มเทพละกำลังทั้งหมดเท่าที่มีตามประสาหนุ่มแน่น และสมปองเองมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าเวทและอนันต์มาก เรี่ยวแรงจึงมหาศาล อึดกว่าเพื่อนทั้งสอง แต่ก็แน่นิ่งไปจนได้ อ่อนนุชขยับตัวนิดหนึ่ง ออกแรงผลักร่างสมปองซึ่งทาบทับนั้นลงง่ายดาย หนุ่มร่างใหญ่นอนหงายแผ่หราบนพื้นศาลาในสภาพเปลือยเปล่าเช่นเดียวกับเพื่อนทั้งสอง หญิงสาวที่มีนามว่าอ่อนนุช ก็หันมาแสยะยิ้มอย่างพึงพอใจนิดหนึ่ง แล้วก้าวข้ามร่างนั้นไปอย่างไม่แยแส หายไปทิศทางเดียวกับสองสาวนั่นเอง เวท อนันต์ และสมปอง นอนเปลือยเปล่าแผ่หรา หาสติไม่ได้อยู่บนพื้นศาลาที่พักทางเข้าหมู่บ้านดงมะไฟแห่งนั้น ศาลาแห่งนี้เมื่อครู่คือสวรรค์ดีๆนี่เอง ณ เวลานี้กลับเงียบสงัดราวป่าช้าไปเสียแล้ว โดยมีร่างเปลือยเปล่าของสามหนุ่มนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงเป็นส่วนประกอบ โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ